สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ในเรื่องของการงาน ค่อนข้างจะมีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะคนที่มีอำนาจที่อยู่สูงกว่าเรา เขาจะให้ความเมตตา ให้ความช่วยเหลือเราเป็นพิเศษเลยค่ะ จำไว้ว่าถ้ามีปัญหาในเรื่องของการงาน ก็ให้เข้าหาผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าเราเจ้านายเรา ส่วนใครที่ทำธุรกิจมีหุ้นส่วน มีการลงทุน ช่วงนี้ก็อาจจะมีการปันผลแบ่งผลประโยชน์กัน การเงินอาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างนะคะ มีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น อาจจะต้องเหนื่อยในการหมุนเงิน แต่คุณก็สามารถผ่านมันไปได้ และอีกเรื่องระวังในเรื่องของการเสียเงินไปในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เกิดความเครียด มีความทุกข์ เหมือนมีฝ่ายหนึ่งถูกกระทำให้เกิดความทุกข์ ความกังวล ก็ต้องจัดการดูแลอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ดีนะคะ อย่าปล่อยให้จิตใจของเราจมอยู่กับเรื่องแย่ๆ ให้ตั้งสติดึงตัวเองขึ้นมาจากความรู้สึกนั้นค่ะ มองโลกตามความเป็นจริง แล้วเราจะสามารถข้ามผ่านปัญหาไปได้นะคะ ความรักสำหรับคนโสด แนะนำว่าควรโสดต่อไปก่อนค่ะ เพราะยังไม่ใช่จังหวะที่ดี คบใครคุยกับใครอะไรยังไง ก็รู้สึกว่าเขาคุยไปแล้ว เขาจะชอบเราไหม ยังมีความไม่ชัดเจนอยู่ ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเขาจะยังไงกับเรา จะพาให้เราเกิดความเครียดขึ้นมาได้ หรือถ้าได้คุยกับใครสักคนที่ค่อนข้างจะจริงจัง ก็กลายเป็นว่าเขาอาจจะมาเอาเปรียบเราก็ได้นะคะ ฉะนั้นให้โสดแบบสวยๆไปก่อนค่ะ สุขภาพ ระวังเรื่องของการปวดขาปวดเข่า ลุกนั่งไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะคะ รวมถึงปัญหาภายในช่องปาก เช่นปวดฟัน ร้อนในนะคะ ในเรื่องของการไอก็ได้นะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆด้วยนะคะ โชคลาภ ถ้าเป็นคนที่ชอบเสี่ยงเลขเสี่ยงดวง ช่วงนี้ดวงของคุณถูกโฉลกกับเรื่องที่ถูกต้องถูกกฎหมาย เพราะฉะนั้นควรที่จะคบหากับรัฐบาล ไม่ควรคบหากับสิ่งที่อยู่ใต้ดินนะคะ หมายถึงว่าควรที่จะซื้อลอตเตอรี่นะคะ ไม่ควรที่จะไปเล่นหวยใต้ดินค่ะ ตัวเลขมงคลของคุณก็คือ เลขอายุของคุณนั่นเองค่ะ